โอเคครับก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะฮะก็เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับเรามาเปิดวัสดุ supply กันนะฮะคอเกริวนะครับเห็นคนบ่นนักบ่นหนานะครับว่ามันเกลือนะฮะโอเคเรามีอยู่166ใบนะครับมาดูว่าเราจะได้ถึงเลเวลเท่าไหร่นะฮะบางคนบอกมี500ใบก็ไม่ได้เลเวล4นะครับเดี๋ยวจะมาลองของนะครับว่ามันจะเกลือขนาดไหนแต่ผมมีแค่นี้มันไม่ถึงหรอกเลเวล4ถ้าไม่เปิดเล่นก็น่าจะมี300กว่าใบอ่ะไปเปิดเล่นพอจะเอาชิ้นส่วนไอเนี้ยตรงเนี้ยไปแลกเป็นการอัพดาวนะครับเป็นไงล่ะโอเคครับก็เดี๋ยวลุยกันเลยฮะ166ใบ
Yeah!
ผมว่ามันก็มาดีอยู่นะออกดีอยู่นะครับแต่ว่าไปออกของคออื่นนะ <laughs> โอ้โห ดูดิเหลือจะเชื่อ มันต้องงี้แน่จริงมาอีกดิ เฮ้ยมันมารัวๆเลยว่ะผมว่าจากนี้น่าจะเกลือ ผมว่าละ <laughs> รอให้ดีใจแล้วก็เงียบหายนะฮะ6ใบสุดท้ายครับไม่ได้นะฮะเนี่ยมันออกจากของข้ออื่นอะเรียบร้อยฮะ166ใบหายไปอย่างรวดเร็วเดี๋ยวไปอัพดีกว่าว่ามันถึงเลเวลเท่าไหร่นะครับน่าจะได้แค่เวล2เวล3ไหมอะ เวล4นี้ไม่ได้แน่ๆนะครับชัวร์ๆเลยแหละ ออกแต่ของข้ออื่นจะเอาอะไรไปอัพถึงเลเวล4เดี๋ยวลองอัพดูนะครับ เฮ้ยได้เวล3แล้วอ่ะผมว่าผมเปิดได้อยู่นะดวงมาอยู่นะ100กว่าใบได้เวล3เลยอ่ะคนอื่นบอกเห็นมี300 400กว่าใบได้แค่เวล2เวล3เองนะ ได้อยู่นะฮะโอเคครับก็ประมาณนี้เนาะใครมีกี่ใบได้เวลเท่าไหร่บอกกันได้นะฮะขิงกันได้นะครับ ก็สำหรับในคลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ